หนึ่งสองสาม
สวัสดีชาวคริสเฮาส์นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าประทับใจค่ะ เพราะว่ามีคนเอาเค้กมาให้ถึงกองเลย เพราะว่าถ้าเกิดไม่เอามาให้วันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไม่เจอกันเพราะว่าถ่ายโฆษณาทั้งอาทิตย์เลย ก็มีเรื่องอัปเดตค่ะ เดี๋ยว ยี่สิบสอง กรกฎาคมได้ดูโฆษณา Trident แต่ว่ารู้สึกว่าโอเลน่าจะออกก่อน เพราะว่าคริสจะไปอัดเสียงโอเลตอนประมาณวันที่หกอืมวันที่หกที่จะถึงนี้ค่ะ ก็น่าจะได้เห็น ซึ่งคนที่เป็นผู้กำผู้กำกับของของโอเลเนี่ย เป็นผู้กำกับคนเดียวกันกับที่คริสเคยถ่ายโดฟ ซึ่งก็น่าจะออกมาดี แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดีหรือเปล่าต้องรอลุ้น <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีโฆษณาซันไบออกมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามฝากติดตามแต่ตอนนี้ก็ฝากโปรโมทกระเป๋า Secret Weapon ก่อนละกันนะ เพราะว่าทำ press kit แล้วก็ส่งไปให้พวกพี่ๆนักข่าวนะคะ ยังไงก็คิดถึง Sister Day มากๆนะ อ๋อ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆชาวชลบุรีพัทยาระยองที่คริสไปงานซาบีน่ารวมไปถึงน้องๆแก๊งเชียงใหม่ แก๊งชาวภาคเหนือนะคะที่ไปหาเราที่งานซาบีน่าเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีไปเซ็นทรัลบางนา เดือนหน้าสักวันเดี๋ยวถามพี่โม <laughs> พี่จำไม่ได้ คิดถึงนะ